สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนกันเรื่องของ คำอวยพร นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของการเขียนคำอวยพรกันนะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะครับ ขั้นแรกเราต้องรู้ก่อนว่าคำอวยพรนั้น คืออะไรนะครับคำอวยพรก็คือข้อความ แสดงความยินดี หรือความปรารถนาดี ต่อผู้อื่นเนื่องในโอกาสต่างๆนะครับ ดังนั้นคำอวยพรก็จึงเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งดีๆนั่นเองนะครับ ไม่ใช่คำด่าหรือคำต่อว่าคำใส่ร้ายนะครับ แต่เป็นคำที่ ปรารถนาดีอยากให้คนที่เรารักหรือเพื่อนเราพ่อแม่เราหรือใครก็ตามนะครับ ได้รับผลอย่างไร ผลดีอย่างไร มีความสุขอย่างไรเราก็อวยพรกันนะครับ ทีนี้เรามาดูหลักการเขียนคำอวยพร นะครับ 1. ในกรณีที่เราเขียนอวยพรให้กับ ผู้ใหญ่ นะครับ ไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้านนะครับ หมายถึง ผู้ที่มีอายุมากกว่าเรานะครับ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์หรือใครก็ตาม นะครับ ที่อายุมากกว่าเรา นะเราไม่ควรจะอวยพรด้วยตัวเราเองว่า ขอให้คุณพ่ออย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้นะให้เราอ้าง นะให้เราพูดถึงอ้างถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนทั่วไปเขาบูชากัน เช่น พระต่างๆที่ศักดิ์สิทธิ์ชื่อดังๆนะ ขอให้คุณพระโน้นนี้นั้นคุ้มครอง นะขอให้มีความสุขอะไรก็ว่าไปอย่างนั้นนะครับ ส่วนถ้าเป็นรุ่นเดียวกับเราเป็นเพื่อนเราอย่างนี้ เราก็สามารถอวยพรได้เลยตามสบาย นะครับ หรือเราจะอ้างคุณพระก็ได้เหมือนกันนะครับ ข้อที่ 2 ใช้ภาษาที่สุภาพ นะเหมาะกับระดับของบุคคลนะครับ ใช้คำสุภาพนะครับในการอวยพรนะเพราะการอวยพรเป็นเรื่อง ของสิ่งดีๆ นั่นเองนะครับ ใช้ให้เหมาะสมกับบุคคล นะครับ กับเพื่อนจะไปใช้กับพ่อแม่ก็ไม่ได้นะครับ ก็ต้องเลือกใช้ให้เหมาะสม 3. เวลาที่เขียนเราต้องใช้ลายมือที่สวยงาม นะที่ส่งไปให้ลายมือที่สวยงามให้คนอ่านเห็นนั้นจะได้อ่านง่ายนะครับจะได้มีความสุขในคำอวยพรของเราไม่ใช่มัวแต่โมโหกับลายมือที่อ่านไม่ออกนะครับเพราะนั้นต้องเขียนให้สะอาดเรียบร้อยและก็สวยงามด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดู โอกาส ต่างๆในการเขียนคำอวยพรเราจะเขียนในเรื่องใดได้บ้างคำอวยพร นะ 1. วันเกิดอันนี้ เยอะแยะมากมายวันเกิดนะเพื่อนเราเดี๋ยวก็เกิดกันเดี๋ยวก็เกิดกันนะเราก็ต้อง มีการเขียนคำอวยพรให้กับเพื่อนเราเนื่องในวันเกิดเนี่ยอันนี้เยอะนะวันขึ้นปีใหม่อันนี้ก็ได้เยอะแยะ วันขึ้นบ้านใหม่นะครับ วันที่ประสบความสำเร็จอะไรได้บ้างประสบความสำเร็จจบการศึกษา นะหรือว่า มีผลการเรียนดี นะได้เกรด4ทุกตัว อย่างนี้ได้คะแนนเต็มร้อยทุกวิชาอย่างนี้เราก็ไปแสดงความยินดีกับเพื่อนนะครับ หรืออาจจะมีโอกาสต่างๆมากกว่านี้ก็ได้เยอะแยะมากมายนะแล้วแต่เราจะสรรหาโอกาสที่จะไปอวยพรกับคนที่เรารักได้ทั้งนั้นนะครับ เรามาดูตัวอย่างการเขียน คำอวยพร นะเนื่องในวาระ ปีใหม่นะ เขาเขียนบอกว่าในวาระขึ้นปีใหม่ขออาราธนา พระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก โปรดดลบันดาลให้คุณตาและคุณยายมีความสุขแข็งแรงอายุยืนยาว นะนักเรียนจะสังเกตว่าคำที่ใช้จะเป็นคำที่ค่อนข้างจะเป็นทางการนิดนึง นะแล้วก็มีการอ้างถึงคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างที่ครูบอกถ้าเราอวยพรผู้ใหญ่เราต้องอ้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับ ต่อมานะครับ อวยพรวันเกิด นะขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงอำนวยพรวันเกิดให้อาจารย์ ประสบแต่ความสุขและ สำเร็จผลในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการอันนี้ก็อวยพรให้ผู้ใหญ่เหมือนกัน นะแต่ถ้าเป็น พวกเราเองเราก็อวยพรไปเลยขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงอะไรก็ได้เขียนได้เลยถ้าเป็นเพื่อนเรานะครับ ทีนี้ก็มาถึงใบงานของเรานะครับใบงาน ครูให้นักเรียน ทำบัตรอวยพรขึ้นมานะครับวาดลงในสมุดของนักเรียนเลยนะอยากจะบัตรอวยพรสวยขนาดไหนนี่ครูทำเป็นตัวอย่างให้ดู นะ ทำบัตรอวยพรเนื่องในวันเกิดให้กับเพื่อนของเรา สมมุติใครก็ได้เกิดคนหนึ่งเราก็ทำการ์ดอวยพรบัตรอวยพรให้กับเขาเลย แล้วเราก็เขียนอวยพรวันเกิดให้เขานะครับ ง่ายไหมครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ เราก็อวยพรไปเลยเพื่อนเราอวยพรได้ตามสบาย นะไม่ต้องใช้ภาษาที่ทางการมาก หรือใครอยากจะอวยพรทางการมากก็ได้นะครับ สำหรับชั่วโมงนี้นะครับ คุณครูขอให้นักเรียนทำใบงานส่งครูในไลน์ส่วนตัวนะครับ เหมือนเดิมถ่ายรูปออกมาแล้วก็ส่งมาในไลน์ส่วนตัวนะครับ แล้วก็ครูก็จะตรวจแล้วก็ส่งงานกลับคืนไป นั่นจะมีคะแนนอยู่ด้วย จะมีลายเซ็นของครู ครูจะนับลายเซ็น จากใบงานนักเรียนด้วยนะครับ ที่จะมาเป็นคะแนนนะครับ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงแค่นี้นะครับ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้า สวัสดีครับ